ฉันได้เมื่อวาน เพราะฉันไม่ได้กินเลยฉันพอกับยากินไม่มีเวลาไปกินเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเป็นอะไรมาคะ
วันนี้ปวดบ่านะครับครับ
โอเคเดี๋ยวขอเขียนชื่อก่อนนะคะเขียนลงรายละเอียดก่อน นะคะ
ครับ
ตอนนี้คือมีอาการปวดบ่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับปวดบ่า
ปวดมานานหรือยังคะ
ปวดมาประมาณ1 ปีแล้วครับ
ปวดมา1 ปีแล้วเนาะเคยไปรักษาที่ไหนไหม
ปกติทานยาครับหรือว่าก็ปรึกษาทางคุณหมอที่โรงพยาบาล
แต่ว่าก็คือยังไม่เคยฉีดยาทานแค่ยา
เดียวครับเพราะว่าทำงานทีเราใช้งานกับพวกเอกสารแล้วก็จะถนัดขวาครับ
มี อ๋อแล้วมีแบบชาร้าวลงแขนมีอ่อนแรงด้วยไหมคะ
บางทีเราถ้างานเยอะอย่างนี้มันก็ขึ้นร้าวมาลงศีรษะหรือว่ามาตรงตาก็มันก็จะปวดบางทีอะครับ
อ๋อแต่ว่า
เก่งอย่างเงี้ยครับทำงานอย่างเงี้ยตรงนี้จะมันจะขึ้นมา
ตอนนั่งนานๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
นั่งนานๆแล้วทำงานอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วถ้าอยู่ปวดทันทีเลยไหมสมมติว่าเราเกร็งไหล่ขึ้นมาปวดทันทีเลย
ก็ถ้างานวันนั้นหนักชั่วโมง2 ชั่วโมงอะครับมันก็จะเกร็งขึ้นมาแล้วอาการมันก็จะปวดมากขึ้น
อืม ปวดแบบตื้อๆตึงตรงบริเวณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวขอกดนิดนึงนะคะ
โอ้ โอ้
ตึงมากๆเลยค่ะ ถ้ากดแบบนี้
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเนาะขอเทียบกับข้างนี้นิดนึงข้างขวาตึงกว่าจริงๆด้วยนะคะ
ประมาณนี้ครับที่สุด
ทำไมได้น้อยจังโอเคไม่มีอาการเลยนะคะ
ไม่มีครับ
โอเคขอเงยหน้าขึ้นมองเพดานเลยค่ะ มีอาการอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ ปกติดีมากเลยค่ะ
รู้สึกสบายเนาะ
สบายค่ะ
โอเคเดี๋ยวขอเงยหน้าขึ้นนะคะตึงมากเลย ลองยกแขนขึ้นมาข้างนี้ขึ้นสุดๆสิคะ
ค่ะ
มีอาการอะไรไหมคะ นี่มีอาการอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อันนี้ล่ะคะ
พอที่ผม
อันนี้ล่ะคะ ออฟฟิศซินโดรมนะคะจะเป็น โรคที่ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดขึ้นกับพนักงานออฟฟิศนะคะที่ทำงาน ติดต่อกันเป็นเวลานานเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนท่าทางขณะทำงาน ค่ะซึ่งบางทีถ้าเราสมมติเราทำงานติดต่อกันนานๆแล้วเราไม่พักเนี่ยค่ะมันจะส่งผลทำให้เกิดอาการล้าแล้วก็ปวดกล้ามเนื้อตามมานะคะ หลายๆเคสนะคะที่เจอเนาะคือเขาจะมีอาการเกร็งที่บริเวณบ่า จะมีการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อเกิดขึ้นเนาะแล้วก็จะมีอาการปวดร่วมด้วยเนื่องจากการที่กล้ามเนื้อมันมีการหดตัวติดต่อกันเนี่ยค่ะแล้วมันไม่ได้แบบคลายตัวเต็มที่เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมีหลักการง่ายๆมาแนะนำกันในเรื่องของการรักษาของคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมให้อาการมันดีขึ้นเนี่ยต้องทำยังไงบ้างค่ะหลักการในการรักษาของคนที่เป็นโรคออฟฟิศซินโดรมนะคะ ง่ายๆเลยทั่วไปนะคะถ้าสมมติว่าคุณนั่งอยู่ที่ทำงานแล้วไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรอาจจะยังไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรมากนะคะขอแค่คุณรู้ท่ายืดกล้ามเนื้อนะคะในการเพื่อช่วยลดอาการเหล่านี้นะคะท่าแรกนะคะอยากให้ทุกคนนะคุณนะคะยกแขนขวานะคะจับที่ศีรษะจากนั้นเอียงศีรษะไปทางขวานะคะแล้วกดหน้าลงนิดนึงนะคะค้างไว้นับเลข1ถึง15นะคะ ถ้าสมมุติว่าครบ15นะคะให้ผ่อนกลับมาที่เดิมเราจะทำซ้ำนะคะประมาณ 3-5 ครั้ง นะคะ ถ้าสมมุติครบก็ไปรอบที่2แล้วก็ผ่อนทำจนครบนะคะเหมือนกันค่ะถ้าสมมติคุณตึงข้างขวาเราก็จะใช้ข้างซ้ายนะคะมือซ้ายจับศีรษะแล้วก็ยืดกล้ามเนื้อบริเวณตรงนี้นะคะให้ด้านขวามันตึงรู้สึกตึงนะคะแต่ไม่ถึงกับเจ็บ เอียงค้างไว้นะคะเลข1ถึง15เหมือนเดิม ทำซ้ำนะคะ 3-5 รอบเหมือนเดิมค่ะแล้วก็อยากแนะนำในเรื่องของการปรับเปลี่ยนท่าทางนะคะเวลา ทำงานนะคะสมมุติเวลาทำงานเนี่ยค่ะให้นั่งทำลักษณะหลังตรงอย่างนี้นะคะ ค่ะหลังตรง ศีรษะตรงนะคะจอของคอมพิวเตอร์จะต้องอยู่ในระดับของสายตาพอดีนะคะ ค่ะแล้วก็ ขานะคะ เท้าเนาะจะต้องถึงพื้นทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็ลักษณะของมือที่วางบนคีย์บอร์ดจะต้องไม่มีการแอ่นหรือว่าหักจนเกินไปค่ะ จะต้องอยู่ในแนวองศาที่ปกติเนาะแล้วก็ระหว่างที่ทำงานเนี่ยค่ะ อยากให้ พัก สมมุติเราทำติดต่อกันครึ่งเช้าเนี่ยค่ะ อยากให้เว้นสักทุกชั่วโมง เราออกมายืดเส้นยืดสายอย่างที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก็จะช่วยลดอาการตึงหรือว่าอาการเกร็งของกล้ามเนื้อได้อย่างมากพอสมควรค่ะ